เกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย Bitcoin ขึ้นเขาแต่ร่วงลงลิฟต์ภายในวันเดียว คลิปวันนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin ในภาพระยะสั้น และอัปเดตเอาคอยต่างๆ ผันผวนเหลือเกินนะครับช่วงนี้คุณลุงเนี่ยดันจะมาพูดอีกในช่วงค่ำของวันนี้ ไปติดตามอัปเดตกราฟมาพร้อมกัน เหาฉลามอย่างเรา ชนครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เก้า และผมไม่ได้มานำการลงทุนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงมุมมอง Bitcoin ในภาพระยะสั้น และก็ระยะกลางเนาะรวมถึงจะมาอัปเดตเอาคอยต่างๆนะครับ แต่ก่อนอื่นครับเพื่อนๆผมขอแค่คนละไลค์คนละเมนต์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสำหรับใครที่เพิ่งได้มารับชม แล้วก็มาติดตามช่องของผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้เอาล่ะเมื่อเพื่อนๆกดไลค์แล้วคอมเมนต์แล้วก็มาฟังมุมมองของผมกันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมาพูดถึง ethereum W กันก่อนเนาะแต่ก่อนอื่นครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ Bybit เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ จากนั้น เค วาย ซี Level หนึ่ง หรือยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับ และก็โอนเงินเข้าไปเทรดและเทรด spot เนี่ย ห้าสิบ USDT ขึ้นไปเนาะ เพื่อนๆจะได้รับฟรีโบนัส สามสิบ USDT นะครับ เข้ากระเป๋า future ซึ่งเพื่อนๆต้องทำให้ครบเงื่อนไขนะครับ ก็คือคลิกที่ลิงก์ เค วาย ซี โอนเงินแล้วก็เทรด spot เนี่ย ห้าสิบ USDT ขึ้นไป ที่สำคัญครับเพื่อนๆเทรดที่ Bybit เนี่ยค่าธรรมเนียมน่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้แบบ limit ยังไงก็เปิดใจใช้งานกันดู คลิกที่ลิงก์ของผมโอนเงินเข้าไปเทรดได้เลยครับ อันนี้ก็เป็น ethereum W ที่เราได้คุยกันไว้เนาะที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยเขาได้มาถึง target ของเขาแล้วนะ ที่โซนประมาณ สิบสอง ดอลลาร์เนี่ยโดยประมาณนะครับ แล้วก็ผมมองว่าเขาจะมีการพักตัว ลงมาที่กรอบสีแดงของผม ถ้ามี reaction ในการกลับตัวก็จะมีการ rebound เนาะซึ่งผมยังทำราคาแล้วก็กรอบแดงๆไว้อยู่เลย แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆเหาฉลามบางคนใน Discord นะก็น่าจะได้น่าจะได้ทำตามแผนนะครับก็ผมก็ได้บอกไปที่ช่วงโซนนี้เหมือนกันเนาะก็ดีใจกับเพื่อนที่ได้ทำตามแผนด้วยนะครับอ่าผมก็มองเป็นเหมือน descending triangle หรือสามเหลี่ยมรูปแบบหนึ่งเนาะที่วิ่ง sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ ถ้าตรงนี้ผ่านไม่ได้ ก็จะร่วงลงมาหาแนวรับสำคัญในกรอบแดงๆของผมอีกรอบนึงก็ sideway ไปรอเตรียมการเบรกนะครับสำหรับแนวโน้มในภาพนั้นๆเนี่ยในภาพระยะต่อๆไปเนี่ยจะต้องให้มีการเบรกแบบปิดแท่งเทียนเต็มๆแท่งเหนือโซนด้านบน หรืออาจจะเป็นโซนด้านล่างไปก่อนนะครับผมจะมองว่า ethereum เนี่ยจะมีการเลือกทางที่แท้จริงเอาละครับก่อนที่จะไปฟังมุมมองของ Bitcoin เนี่ยผมก็ฝากเพื่อนๆเนาะใครที่ชอบการทำคลิปของผมอยากให้การสนับสนุนผมเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ในการสมัครสมาชิกเนาะกดสมัครหน้าช่องของผมได้เลยนะครับเดือนละ สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดผมจะอัปเดตไว้ในชุมชนนะครับซึ่ง Bitcoin ผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าเมื่อวานเนี่ยมีโอกาสนะที่ Bitcoin เนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นมาถึงโซนสีแดงของผม หรือจะไม่พุ่งเลยก็ได้ ผมมองเป็นการพักตัวซะมากกว่า และผมก็ให้โซนเอาไว้เนี่ยนะครับที่โซนประมาณ หมื่นเก้าพัน ที่ Bitcoin มีโอกาสจะร่วงลงมา แต่จริงๆก็ไม่ควรจะหลุดด้วยนะ ซึ่งผมยังทำเส้นประสีเหลืองๆไว้อยู่เลยเนาะเนี่ยเห็นไหมครับผมทำไว้อยู่เลย ว่าเขามีโอกาสจะร่วงลงมาและพุ่งขึ้นไปต่อเพราะว่านี้เองผมก็เปิด position ไปเหมือนกันเนาะในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับผมกำลังนั่งเล่นเกมอยู่เลยนะแล้วเปิดมาดูแท่งเทียนเอ๊ะช่วงปลายไส้เทียนตรงนี้มันดูแปลกๆนะผมก็เลยลองเข้า position ไปดูนะครับก็พอได้มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะสิ่งสำคัญภาพใน short term ของ Bitcoin เนี่ย Bitcoin เนี่ยก็ยังไม่สามารถผ่าน trend line ตรงนี้ไปได้อยู่นี่นะ trend line ของ Broadening Wedge เนี่ยนะครับเห็นไหมมันอาจจะต้องมาจาก Head and Shoulder นะผมจะมองเป็น Head and Shoulder นะครับถ้าเขาขึ้นไปไม่ผ่านตรงนี้ เขาจะร่วงลงมาต่อ ซึ่งไอการร่วงตรงนี้แหละเนี่ยเขาจะต้องไม่ทำ low ใหม่นะครับ จะต้องไม่ทำ low ใหม่ที่ต่ำกว่า low เดิมตรงนี้เนี่ยจะต้องร่วงลงมาแค่นี้ และเด้งกลับขึ้นคืนไปเลย ผมจะมองว่าจุดนี้แหละคือโซนที่สำคัญมากๆนะครับ ที่จะส่งผลทำให้ Bitcoin เนี่ยมีการพุ่งทะลุผ่าน trend line อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการสะสมพลังนั่นเอง จะต้องเป็นการยก low เท่านั้นนะครับ ผมถึงจะมองว่ามันจะกลายเป็นมุมมอง Head and Shoulder นะ แล้วก็พุ่งขึ้นกลับไปคืน ที่โซนประมาณ หมื่นเก้าพันห้าร้อย หรืออาจจะช่วง สองหมื่นสามพัน อีกรอบหนึ่ง เราลองลาก trend line ยาวออกไปครับ ยาวออกไปเลย คือ descending triangle เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ที่เราคุยกันมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งมันเป็น pattern ในการร่วงลงต่อ อันนี้เพื่อนๆก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วย โดยที่ในภาพเล็กหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะวิ่งเป็น descending triangle เหมือนกันก็ได้ การ break ตรงนี้อาจจะเป็นการ fake เอาก็ได้ อาจจะเป็น descending triangle ในภาพใหญ่ก็ได้ หรืออาจจะเป็น broadening wedge เหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแค่ตรงนี้เป็นการ fake out และร่วงลงมาและเตรียมลงต่อ อะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ สิ่งสำคัญเลยผมไม่รู้หรอกว่ากราฟจะพุ่งขึ้นต่อไหมหรือลงต่อไหม ก็ลองเพียงแค่การ confirm การ break trend line ออกไป ทั้งแนวโน้มขาขึ้น จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ Bitcoin จะต้องสะสมพลังลงมาเป็น head and shoulder แบบนี้นะครับ และกลับตัว break ทะลุผ่าน trend line ตรงนี้ จุดที่ break ทะลุนั่นแหละคือจุดตัดสินนะครับ รวมถึงถึงแม้เขาจะไม่ผ่านก็ตามและร่วงลงต่อเนี่ย จุดที่หลุด low เดิมช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ช่วงปลายไส้เทียนเนี่ยโซนราคาประมาณเท่าไหร่ ประมาณ หมื่นแปดพันสี่ร้อยเนี่ย ถ้าปิดหลุดแบบเต็มเต็มแท่งนะ ต้องไม่ใช่แบบทิ้งไส้เทียนเอาไว้นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องรอดูปิดเต็มแท่งนะ ถ้าปิดเต็มแท่งเนี่ยเริ่มจะไม่สวยแล้วอ่ะไม่ว่าจะภาพไหนก็ตามแต่จริงๆมีภาพอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเนาะ มันเป็น pattern ในการที่จะร่วงลงต่อทั้งนั้นนะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ากราฟเนี่ยจะเป็นจุดต่ำสุด หรือมันจะกลับตัวแล้วนะ ผมไม่เคยพูดนะครับ ผมแค่บอกว่าถ้าเขาจะกลับตัวได้จริงๆเนี่ย เขาก็ต้องเบรกผ่านทำ high ที่สูงขึ้นได้ก่อน ถ้าตาม pattern นี้ หรือตาม descending triangle เนี่ยก็แค่ break trend line ด้านบนออกไปให้ได้ก่อน ไม่งั้นก็เป็นการขึ้นเพื่อลงต่อเพื่อ confirm pattern กราฟต่างๆ ทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายในคลิปเมื่อวานนะผมก็จะพูดไว้อยู่เลยครับว่า Bitcoin เนี่ยก็วิ่งเป็นเหมือน channel ของ flag เหมือนกันนะ วิ่งอยู่ในกรอบ sideway แบบนี้ การขึ้นมาด้านบนอาจจะลงมา test แนวรับสำคัญด้านล่าง เขาก็ลงมาจริงๆนะครับ ฉะนั้นแล้วก็รอดูครับว่าเขาจะสามารถเบรกผ่าน trend line ในภาพระยะสั้นตรงนี้ได้ไหม ถ้าเบรกได้ก็จะกลายเป็นการขึ้นไปหาแนวต้านสำคัญของ flag อีกรอบหนึ่งจะอยู่ที่โซนประมาณ สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์เลยทีเดียว หรือช่วงช่วง high เดิมในภาพระยะสั้นตรงนี้แหละนะครับสำหรับราคาไทยเนี่ยต้องเป็นการปิดแท่งเทียนนะแบบปิดเต็มเต็มแท่งนะครับเหนือโซน เจ็ดแสนสามหมื่นสองพัน ให้ได้ ถ้าปิดไม่ได้จะกลายเป็นการร่วงลงมาหาแนวรับสำคัญ ในกรอบ sideway กรอบเนี้ยเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็รอจับตารอดูให้ดีนะครับสำหรับลูน่าเองผมก็ได้เทรดเหมือนกันเนาะนะครับตามแผนของเมื่อคืนนี้นะครับผมก็เข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ที พี ไปแล้วนะครับซึ่งก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มที่ผมได้บอกไปอยู่เนาะก็คือยังมองเป็นการพักตัวอยู่ในกรอบของ ascending triangle นะครับหรือสามเหลี่ยมรูปแบบหนึ่งอยู่ แต่โซนที่สำคัญที่ผมมองว่าจะรอรับเนี่ยจะอยู่ที่โซนในกรอบสีแดงนะครับตั้งแต่โซนล่างสุดนะที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวเลขท้าย จนถึงช่วงประมาณ สองหมื่น สามพันแปดร้อย ตัวเลขไทยนะครับ ราคาไทยก็จะเป็นประมาณ แปดสิบเจ็ด นะครับ ถึงช่วงประมาณ แปดสิบ นะ ผมจะมองว่าในกรอบนี้น่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับ เอาล่ะเพื่อนๆยังไงผมก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit นะครับ คลิกที่ลิงก์ของผมจะอยู่ใต้คลิปด้านล่าง โอนเงินเข้าไปเทรดและเทรด spot นะครับ ห้าสิบ USDT เค วาย ซี Level หนึ่ง ให้เรียบร้อย ทำให้ครบเงื่อนไขเพื่อนๆได้รับโบนัสฟรีแน่นอน รวมถึงการเทรด Future แบบ limit เนี่ยค่าธรรมเนียมน่าจะถูกที่สุด และการเทรด spot ฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ใครอยากให้การสนับสนุนผมเนาะเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆก็สามารถใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android สมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube แผนการเทรดทั้งหมดมุมมองของผมเนี่ยจะอัปเดตไว้ในชุมชนของช่อง YouTube นะครับเหาฉลามก็ทำตามแผนเหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะนี่จะเป็นมุมมองของ Bitcoin ในภาพ long term เนาะตาม Fibonacci เลยนะครับ ว่าตั้งแต่จุดต่ำสุดขึ้นมาเนี่ยมาถึง high ปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน เราจะคงมีแนวรับสำคัญอยู่โซนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ดอลลาร์ครับเพื่อนสิ่งสำคัญเลยห้ามหลุดโซนนี้เด็ดขาด ไม่งั้นถ้าหลุดแล้วเนี่ยเราจะไปเจอกันที่โซนฟิโบนัชชีถัดไปที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะเจอกันตั้งแต่โซน หมื่นห้าพัน จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์โดยประมาณเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับซึ่งต้องจับตาเราดูโซนที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เอาไว้ให้ดีๆนะและผมเคยได้เตือนไปแล้วตาม เอส แอนด์ พี ในช่วงของปี สองพันแปด แล้วก็จะเป็นช่วงปีปัจจุบันนะที่แท่งเทียนเนี่ยเริ่มเหมือนกัน ซึ่งเราปิดหลุดเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญลงมาเรียบร้อยแล้ว ใน time frame มันด้วยมีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ หลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าปี สองพันแปด เนี่ยหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนี้ร่วงยับประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆนะครับ ปี สองพันหนึ่ง ก็เหมือนกันนะครับปิดหลุดปุ๊บร่วงยับอีกหลายเปอร์เซ็นต์พอสมควร ฉะนั้นแล้ว Bitcoin เนี่ยวิ่งตาม เอส แอนด์ พี มากพอสมควรครับเพื่อนเรามาระวังมุมมองนี้เอาไว้ ผมเอามาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่จะกาวจนเกินไป ก็ลองเอามุมมองนี้เนี่ยไปวิเคราะห์วางแผนกันเพิ่มเติมจะได้ไม่ต้องติดดอยนะครับ และสิ่งสำคัญผมก็ไม่ได้ห้ามให้เพื่อนๆช้อนเนาะซึ่งอันนี้เป็นมุมมองกราฟต่อไปที่ Bitcoin ได้ปิดหลุดแนวรับสำคัญลงมาอีกรอบหนึ่งการขึ้นมา test รอบนี้อาจจะไม่ผ่าน trend line เส้นปะหรือ trend line สีดำๆตรงนี้ก็ได้จะเป็นมุมมองของ triangle ที่เราได้เบรกออกไปเนี่ยสุดท้ายการลงมา retest ดันปิดหลุดซะงั้นอาจจะเป็นการขึ้นไปเพื่อลงต่อมาถึงโซนหลัก หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นหกพัน เลยก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองที่เพื่อนๆต้องระมัดระวังในการ fake out นั่นเอง และสิ่งสำคัญถ้าเราดูตามมุมมองของ pattern กราฟตาม bear flag แล้วเองเนี่ยเราได้ปิดหลุดชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าเป็น target ของ bear flag จริงๆ เราอาจจะเจอจุดต่ำสุดที่โซนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นั่นเอง ซึ่งจะตรงกับแนวรับฟิโบนัชชีที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ และก็ที่สำคัญโคตรๆมากไปกว่านั้นในภาพ long term คือในปี สองพันสิบแปด เรามีแนวสำคัญตรงนี้และวิ่งไปเหมือน descending triangle ที่ผมเอา pattern ให้ดูไปอ่ะแบบนี้นะครับ มี high ที่ต่ำลงเห็นไหม high ต่ำลงและ low เนี่ยเท่ากันเป๊ะ เป็น descending triangle ในปี สองพันสิบแปด หลังจากนั้นหลุด trend line ร่วงยับนะครับ ฉะนั้น Fibonacci ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก เนี่ยก็คือเราห้ามหลุดนั่นเองนะ ก็คือปลายไส้เทียนเนี่ยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเนี่ยช่วงปัจจุบันของเราเนี่ยปริมปริมแล้วนะ high ต่ำลง high ต่ำลง high ต่ำลง ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะ เป็นมุมมองที่ผมจะมาย้ำเตือนเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้ห้ามให้เพื่อนๆห้ามช้อนนะ มันเป็นเงินของเพื่อนๆแต่ผมเอามาเตือนในมุมมองที่มันน่ากังวลเอาไว้เผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้ไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ เอาละครับเพื่อนๆหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วผมก็ไม่ได้ห้ามใครช้อนหรือเพื่อนๆจะทำอะไรเนี่ยมันคือเงินของเพื่อนๆสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกคือผมก็ไม่อยากจะกาวอะไรเกินไปเนาะ ผมเคยเป็นคนที่กาวเหมือนกันครับ แต่ว่าในเมื่อกาวไปแล้วแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเนี่ย เงินของเราเสียเปล่าไปฟรีๆเนี่ยมันค่อนข้างจิตตกซะมากกว่าที่จะไปกาวต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยมองว่าเรามองตามความเป็นจริง มองตามหน้ากราฟ ลองเอาเทคนิคมาประกอบซิ ลองเอาข่าวสารมาประกอบซิ แล้วเราประมวลออกมาในมุมมองของเราเองนะครับว่าเราควรจะกาว หรือเราจะวางแผนการเทรด ปรับพอร์ตการลงทุนของเรายังไงดี จะได้ทำกำไรจากการเทรดได้อย่างยั่งยืน และอยู่รอดในตลาดได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมขอแค่คนละไลค์คนละเม้นต์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมเนาะไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้ อย่าลืมไปเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ